ใจคนเราเนี่ย มันผันผวนแปรปรวนยิ่งกว่าพายุอีกนะทุกท่าน เปลี่ยนแปลงไปมาอย่างรวดเร็ว เริ่มต้นอยากจะทำอะไรก็อยากจะทำอย่างรวดเร็ว ล้มเลิกจะทำอะไรก็ยิ่งเร็วกว่าเข้าไปอีก อยากให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาว่าหากชีวิตเราต้องการที่จะล้มเลิกทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันง่ายมาก มันรวดเร็วมาก มันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละในสิ่งที่เรานั้นต้องการจะล้มเลิก แต่คิดให้ดี คิดให้ดีว่าไอ้ช่วงที่เรานั้นจะต้องเริ่มต้น และคิดให้ดีว่าไอ้ช่วงที่เรานั้นจะต้องรักษาเนี่ยมันยากกว่าการล้มเลิก ดังนั้น คิดให้ดีว่าสิ่งที่เรากำลังล้มเลิกนั้นมันล้มเลิก ด้วยเหตุผล หรือล้มเลิกด้วยอารมณ์ ถ้ามันล้มเลิกด้วยอารมณ์ก็แน่นอนแล้วว่ามันก็ง่าย มันก็ไร้ซึ่งเหตุผล แต่ถ้าเรา ได้พัก ได้นิ่ง ได้พิจารณา ได้มองให้รอบไม่ใช่ด้วยอารมณ์แต่เป็นเหตุผลแล้วเราก็ อันนั้นว่ากัน เริ่มต้นทำอะไรก็ค่อยๆกันสร้างกัน แต่เมื่อเรานั้นจะต้องรักษาประคับประคองไอ้จุดนั้นน่ะสิยาก แต่ไอ้การล้มเลิกเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละอยากจะหยุดอยากจะล้มเลิกอยากจะพัง อยากจะไม่ทำอะไรสักอย่างมันง่ายนิดเดียว แต่ให้เข้าใจว่าการรักษานั้นยาก ดังนั้น หากเราผ่านในสิ่งที่เรานั้นได้รักษาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยสมาธิของเรา มันก็จะทำให้เรานั้นแกร่งขึ้นมาอีกลำดับหนึ่ง ความนิ่งของใจ การโฟกัสให้แม่น ว่าอะไรนั้นเป็นต้นเหตุ การได้พักใจก่อนจากการทำสมาธิ การได้พักผ่อนก่อนนอนหลับบ้างในการพักกาย มันได้มีพลัง พลังกายจากการพักผ่อน พลังใจจากการพักใจ มันจะพร้อม ที่จะรักษาที่จะมองทุกอย่างด้วยความแยบคายด้วยการละเอียดยิ่งขึ้น เพราะเราได้พักแล้ว เรามีความสงบของใจแล้ว เราเกิดสติแล้วและเราก็เกิดปัญญาแล้วในการที่จะไตร่ตรองในสิ่งทุกอย่าง ให้แยบคายมากยิ่งขึ้นเพราะใจมันผันผวนเร็วมาก จึงต้องฝึกใจจึงต้องประคับประคองใจจึงต้องมีสติให้กับใจให้ใจได้ฝึกนั่นเอง แล้วเราก็จะค่อยๆมองว่าไอ้ที่กำลังจะล้มเลิกเนี่ย มันสมควรไหม มันด้วยเหตุผลหรือมันด้วยอารมณ์แต่สมาธิทำให้เรานั้น ได้มีเหตุผล ได้กำจัดอารมณ์มลพิษออกจากใจ ทำอะไรก็แม่นยำถูกต้องมากยิ่งขึ้นสมาธิทำทุกวันดีทุกวัน